กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูมคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอสัตหีบนะครับท่านผู้ชมก็จังหวัดชลบุรีนี่เองนะครับพามารับชมนะครับผลงานการก่อสร้างของช่างสานะครับแล้วก็ขอขอบคุณด้วยนะครับคุณป้าจุลีนะครับท่านผู้ชมนะครับหลังนี้นะครับคุณป้าอยากสร้างกับช่างสานะครับก็เป็น FC นะครับของเรานะครับขอบคุณนะครับที่อนุญาตให้เรามาถ่ายทำรีวิวนะครับ คือคุณป้าเนี่ยตอนที่มาขึ้นเสาเอกเสาโทนะครับก็ชวนมาเหมือนกัน <laughs> นะครับผมโทรหาช่างสาผมก็ไม่ได้มาติดงานต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ สร้างบ้านนะครับกับทีมช่างของเรานะครับคือช่างสาเนี่ยผมบอกเลยว่าอันนี้อาจจะพูดผิดๆถูกๆหน่อยต้องขออภัยนะเพราะว่าทุกๆครั้งจะสวมแมสนะครับแต่นะครับก็ผมอยู่แบบคนเดียวนะก็เลยไม่ได้สวมแมส ท่านผู้ชมจะได้เห็นเราพูดนะครับว่าแสดงความจริงใจหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะมาพามารับชมโครงสร้างหลังนี้นะครับก็ไม่ได้เจอช่างวันนี้ช่างน่าจะหยุดงานหรือว่า ติดงานนะครับอ่ะใครพร้อมจะดูโครงสร้างนะครับเราจะมาดูกันว่านะครับช่างจะมีการย้อมหรือเปล่าหรือว่าทำงานเป็นแบบไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ let's go มาครับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้นะครับผมยืนนะครับอยู่ทางด้านขวาของตัวบ้านนะครับท่านผู้ชม นะฮะนี่ครับนี่คือทางด้านขวาของตัวบ้านนะครับตัวแปลนบ้านเนี่ยผมยังไม่เห็นนะที่ผมได้สอบถามนะครับช่างสาก็คือว่าหลังนี้นะครับเป็น2ชั้นนะครับก็เป็นของคุณป้าจุลีนะครับก็อยู่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วคุณป้าเนี่ยคนพื้นเพเขาอยู่ที่สัตหีบนี่แหละครับแล้วก็อยากได้ช่างดีๆนะครับทางเราก็แนะนำไป นะฮะ นี่ครับหลังจากที่เคยรับชมเสร็จแล้วว่าเจาะเข็มความลึกขนาดไหนนะครับ แล้วเวลาเจาะเข็มเนี่ย เจาะเข็มลงไปแล้วทำยังไงต่อนะครับ จะต้องทำฐานแผ่แบบไหนวางคานแบบไหนคือผมเนี่ยไม่ได้มาถ่ายวิธีทำเลยนะต้องขออภัยด้วยนะครับติดงานเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมคานความสูง นะครับคานเนี่ยจะวางบนดินนะฮะให้ดูแบบนี้ นะครับคานเนี่ยจะวางบนดินความสูงเนี่ย40 เซน นะครับความกว้างของตัวหน้าคานเนี่ย20นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรา จะวัดให้ดูกันนะครับว่า ตัวคานนะครับกับตัว ความกว้างของตัวคานเนี่ยตรงหรือเปล่านะครับมีการหมกเม็ดหรือเปล่านะฮะ นี่นะครับ เราจะมาดูกันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ นี่ครับคานเป็นแบบนี้ครับ นี่ ด้านล่างเนี่ยจะทำเป็น footing นะครับเป็นฐานแผ่ นี่ครับ นี่ครับประมาณแบบนี้นะครับตัวนี้ที่ผมวัดได้เนี่ย ตัว footing เนี่ยขนาด กว้าง85ยาว85นะครับก็คือว่าจริงๆอ่ะ80เซนก็ได้นะครับท่านผู้ชม อยู่ที่ช่างนะครับคุยกับเจ้าของบ้านครับ เดี๋ยวผมจะวัดเองก็ได้นะฮะพอดี จะเรียกให้น้องเอ๋มาวัดนะครับนี่ฮะเตรียมมาแล้วครับท่านผู้ชมเห็นไหมตลับเมตร อ่ะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ฮะ ผมก็อยากจะวัดให้ดูนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ได้มาดูบ้านเองนะครับ แล้ว ช่างทำไปเนี่ยอ่ะ นี่นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะเดี๋ยวผมวัดให้ดู ความสูงเท่าไหร่ครับ นะครับ40เห็นไหม นี่ฮะ นี่ความสูงของคานนะครับ40เซน นะครับแล้วเดี๋ยวเรา ของคานความสูงนะครับผ่านกันไปแล้วนะครับเราจะมาดู นะครับความกว้างของตัวคานนะฮะ รอสักครู่นะครับท่านผู้ชมฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆช้าๆ นะครับ20เซนไหมฮะนี่ฮะ20เซนหรือเปล่านะครับเรามาดูกัน นะครับ20เซนนะครับ นี่ฮะของตัวคานนะครับ นี่ฮะแล้ว นี่ครับก็คือว่าผ่านแล้วนะฮะท่านผู้ชม คานนะครับ กว้าง40เซนครับสูง20เซนนะฮะ นี่ครับนี่คือรายละเอียดนะ เบื้องต้นนะครับที่ดูก่อนว่าคานความสูงได้ตามที่แจ้งหรือเปล่า นะครับในส่วนของ footing นะครับก็เป็นขนาด85 คูณ 85นะฮะตัวนี้นะครับช่างเนี่ยจะใส่ นะครับตัวนี้จะเป็นใส่ดินลงไปนะครับ นะฮะนำดินลงไปในคานนะครับแล้วก็อาจจะมี ตัวบดดินนะครับให้แน่นผมไม่รู้นะครับว่าจะวางแผ่นพื้นหรือว่าจะเท top นะครับขึ้นมา นี่ครับ แต่หลังนี้2ชั้นนะครับผลงานใครที่ติดตามผลงานของช่างสานะครับ2ชั้นไม่ต้องกลัวครับ ดูครับแล้วก็ความสูงของคานนะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ แล้วก็ของตัว footing ด้วยนะฮะ สูงมากครับ นะครับแล้วปูนที่เทนะครับเป็นปูน แผ่นนะฮะ strength เท่าไหร่ผมไม่ทราบครับ นี่ครับ อ่ะแล้วก็เหล็กนะครับใช้กี่เส้นเรามาดูกัน นะครับเหล็กใช้6เส้นครับ นี่ครับ ใครที่ชอบผลงานช่างสานะครับใครติดตาม ผลงานของช่างสานะฮะสามารถรับชมได้ครับ นี่ครับตอนนี้ผมยืนอยู่บนตัวคานนะครับ นี่ นะครับจะเป็นแบบนี้ครับ บ้าน2ชั้นนะครับ คร่าวๆน่าจะห้อง5ห้องนอน4ห้องน้ำนะครับ นี่ครับผม นะครับก็จะเป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับ นี่ฮะตัวนี้เป็นเหล็กข้ออ้อย นะครับหลังจากเทคานนะครับเสร็จแล้วก็จะต้อง drop ปูนนะครับท่านผู้ชม drop ปูนนะครับ drop ปูนคานนะครับเพราะว่าไม้แบบเนี่ยเพิ่งจะแกะออกไปครับ นี่ครับราคานะครับหลังนี้ ผมยังไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ น่าจะ2ล้านกลางๆ นะครับบ้าน2ชั้นพื้นที่300 ตารางวาขึ้นไปครับตรงส่วนตรงนี้ฮะจะเป็น ห้องน้ำแน่นอนครับนะครับ ทั้งสองฝั่งนะฮะฝั่งนู้นก็น่าจะมีห้องน้ำ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ฮะ ก็รายละเอียดใครที่ชอบผลงาน นะครับของช่างสาการทำงานนะครับไม่มี หนีครับ นี่ฮะงานถามว่างานดีไหมผมชอบนะข้อมูลแน่น นะครับแต่วันนี้ผมมาไม่ได้เจอช่างสานะท่านผู้ชมก็ไม่ได้ พูดคุยกับช่างสานะครับ นี่ครับ คือเท่ากันหมดครับในส่วนของตัวคานนะฮะเพราะว่าผมวัดตั้งแต่ด้านหน้าแล้ว นี่ครับ ความสูงของ footing เนี่ยประมาณ20เซนนะครับเท่าที่ผมวัดนะฮะ นี่ครับก็ถามว่าเชื่อใจได้ไหมนะครับเจ้าของบ้านผมว่าเชื่อใจได้เลย นะครับใครที่ชอบผลงานการสร้างบ้านของช่างสานะฮะ นี่ครับ อันนี้ก็คือว่าจะเป็นทั้งค่าของค่าแรงนะครับท่านผู้ชม นะครับในส่วนนี้ก็คือว่า พี่เจ้าของบ้านเนี่ยจ้างเป็นตารางเมตรค่าของค่าแรงนะครับการสร้างบ้านมี2แบบครับ ค่าของค่าแรงนะครับ หรือว่าค่าแรงอย่างเดียวอย่างนี้ฮะแต่ถ้าค่าของแล้วก็ค่าแรงนะครับ เราไม่บานปลายแน่นอนถ้าเราเอาตามสเปคที่ช่างเลือกให้นะครับแต่ถ้าเราเอาแต่ค่าแรงช่างอย่างเดียวแล้วเราซื้อของเนี่ยอย่างน้อยก็มีบานปลายครับ ไม่บานปลายก็ประหยัดเพราะว่าเราก็ต้อง save cost ของเราใช่ไหมครับหรือว่าเราอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับการ save cost มากก็ไม่ดีนะครับเราก็ต้องการได้สิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ดีที่สุดก็ต้องแลกกับเงินถูกไหมครับ ก็ต้องแลกกับเงินนะครับและที่สำคัญ นะครับขอบคุณช่างสาแล้วก็ขอบคุณ คุณป้าจุลีด้วยนะครับถ้าผมพูดผิดขออภัย นะครับขอบคุณที่ให้เรามาถ่ายทำนะครับ รีวิวได้ตลอดนะครับมาดูผลงานของช่างได้ตลอดนะครับมีจิตใจที่แบ่งปันนะครับบางท่านนะครับ ได้ช่างจากเราไปแล้วไม่เคยให้ไปถ่าย นะครับก็ผมอยากจะให้เป็นไอเดียกับผลงานแก่คนอื่นนะครับจะได้ช่างดีๆเหมือนท่านผู้ชมนะครับนะฮะอยากให้มีจิตใจที่แบ่งปันกันนะครับ นี่ฮะ สวยงามมากครับตอนนี้นะฮะก็คือว่าถึงขั้นเทคานแล้ว footing มาแล้วเทคานแล้วนะครับต่อไปนำดินไปทั้งหมด แล้วก็เท top นะฮะ เท top หลังจากนั้น ผมไม่รู้นะว่าขึ้นเสาก่อนเท top หรือเปล่านะครับตรงนี้ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะฮะ นี่ครับ ประมาณแบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับใครอยากรับชมนะครับบ้าน2ชั้นนะครับพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้ครับท่านผู้ชมรอติดตามนะครับ EP ต่อไปนะครับกับผลงานของ ช่างสานะครับ นี่ฮะชอบมากครับทำงานรวดเร็วนะครับ ทำงานรวดเร็ว ไม่มีหมกเม็ดนะครับใครที่บอกหมกเม็ดนะครับมาดูงานได้นะครับ นี่ฮะ แต่อย่างที่บอกครับงานมันจะมี2แบบครับ งานถ้าเอาวิศวะมาตรวจ ก็ต้องให้วิศวะอยู่ในทีมนั้นด้วยนะครับจะแยกทีมกันไม่ได้นะครับการทำงานต้องคุยกันก่อนนะครับก่อนเซ็นสัญญาต้องคุยกันว่ารายละเอียดงานเป็นแบบไหนต้องการแบบไหนนะครับช่างทำได้ limit เท่าไหร่บ้างช่างทำตรงไหนไม่ได้ นะครับต้องคุยกันก่อน ก่อนที่จะสร้างนะครับ ไม่ใช่ว่าสร้างไปแล้วนะครับแล้วก็มาทะเลาะกันทีหลังนะครับ ถ้าเราคิดจะจ้างช่างไหนนะครับจงเชื่อมั่นเขานะครับจงเชื่อมั่นเขา อย่างน้อย80% 20% เราถามคนอื่นเราถามผู้รู้ท่านอื่นได้ครับ นะครับแต่อย่าจงเชื่อช่างเพียงแค่ 40% หรือ 50% เราก็จะไม่มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันช่างก็จะทำงานลำบากนะครับเจ้าของบ้านก็จะเหนื่อยจะเครียดนะครับบางครั้ง การทำอะไรผิดนิดหน่อยก็แจ้งกันช่างเขาก็จะมีคำอธิบายของเขานะครับแต่ช่วงนี้ ช่างหนีงานกันบ่อยนะครับก็ดูให้ดีๆนะครับเลือกกันให้ดีๆนะครับขอให้ทุกท่านได้เจอช่างดีๆนะครับกับผลงานดีๆของทุกช่างนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ EP ต่อไปผมจะไปทำอะไรอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับขอบคุณมากๆครับ